ลิปพุดดิ้ง ยายรู้ทันแล้วว่าเขาคือลิป เฮ้ยเนื้อคือดึงๆแบบนี้เลย ไม่ใช่อันนี้ยายของจริงตรงนี้ เหมือนแบบพุดดิ้งแบบนี้เลย จะมีปุ่มตรงนี้อยู่ ซึ่งถ้าเราแงะออกมา ชูบนี่ คือเขาจะเป็นแปรงสำหรับแบบทาลิปอะมาดูกันว่าเนื้อเขาจะเหมือนพุดดิ้งไหมฟืบเนื้อคือเนียนมาก เฮ้ยคือไม่กล้าจิ้มเลยอะ จำใจแป๊บของซ้ำฟืบมันจะมีความแบบดึงๆอะคือเนื้อเขายืดหยุ่นมากบางคนนะ อุ๊ยผมกันว่าเขามีกลิ่นไหมเฮ้ยมีกลิ่นเหมือนขนม หรือมันคือกลิ่นมือเราแป๊บนึงนะแยกไม่ออกกลิ่นลิปเขาแหละปึ๊บอุ้ยเฮ้ยทุกคนคือมันแบบนิ่มๆเอาเจลลี่มาทาปากอะมีความแบบดึงๆเห็นปะอันเนี้ยเห็นความต่างอะของปากบนกับปากล่าง คือปากคือเงามาก แล้วที่เราจุ่มไปเมื่อกี้เนื้อกลับมาเนียนเหมือนเดิมแล้วอะคือเนื้อโคตรดีอะจึ๊บนั่นทุกคนก็จะมีความแบบเนียนๆนุ่มๆข้อดีของเนื้อเจลลี่ตัวนี้คือเวลาพูดอะไม่มีแบบน้ำลายยืดจะพูดทั้งวันน้ำลายก็ไม่ยืด คือมันมีความเหมือนแบบปากเคลือบไว้แล้วอะปากเคลือบเจลลี่ ไม่น่าจะมี stain นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวลองเช็ดออกดู จุ๊บ เฮ้ยทุกคนเขามี stain นะ เป็น stain ที่แบบเฮ้ยไม่ได้ติดอยู่ในร่องปากอะคือปากไม่ได้ดูแห้งเลยอะเฮ้ยฉันทำฉันทับใจ ฉันทับใจตรงที่ปากไม่แห้งไปเสร็จก็คือเก็บ จบปึ้ง มาลองสีสำหรับสาว cool tone กันบ้าง คิดว่าดูเหมือนองุ่นปะสีน่าจะแบบเฮ้ยเหมือนองุ่นเออใช่เหมือนองุ่นเลยแบบเด้งๆอะทุกคนนี่สีนี้น่ารักอะสาว cool tone คิดว่าชอบชัวร์ๆมีความแบบชมพูองุ่นองุ่นอะอันเมื่อกี้ก็คือแบบแนวแบบลูกพีชลูกคุณหนูเล่นเปียโน สวยมันเงามากนี่สวยเลย เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดต้องมีค่ะเคาะค่ะเคาะค่ะเบอร์นี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองทา layer เนาะไหนๆเราก็มีสีนี้ด้วย เบอร์สิบสี่นี่ ชมพูบานเย็น สีนี้ใครรอดโหเข้าไปด้านใน ฟูฟูฟูด้านใน เฮ้ย combo สองอันนี้คือน่ารักมากแล้วเรื่องนี้ปะจากคุณหนูแบบนั่งเล่นเปียโนคนเดียวใช่ปะตอนนี้คือแบบเริ่มออกไปวิ่งเล่นละปากมันเงา มันสุขภาพดีมาก มันมีชีวิตชีวา วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊งชอบสีไหนมากสุดคอมเมนต์มาบอกกัน